ไม่รู้ว่าจะด้วยความเข้มขลังทรงพลังของยันต์ไทยทำให้เกิดดราม่าออกมากรีดร้องกันยกใหญ่ มาจากฟากฝั่งของประเทศข้างบ้าน 3 นาฬิกา การจัดอีเวนต์ของสนามมวยราชดำเนินก้าวเข้าสู่ปีที่ 80 สร้างความตื่นตาตื่นใจกับผู้ชมที่ได้สัมผัสบรรยากาศ ความอลังการที่ปรากฏขึ้นมาต่อหน้า อีเวนต์มวยไทยจัดขึ้นที่กรุงเทพในประเทศไทย แต่ไปสร้างความร้าวรานใจได้ไกลถึงประเทศกัมพูชา มาดูกันว่า ชาวกำแพงออกมาดราม่าเดือดเนื้อร้อนใจกับการจัดงานของคนไทย มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ติดตามกันได้ในช่วงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหวมาจากการจัดงานก้าวเข้าสู่ปีที่ 80 ของสนามมวยราชดำเนิน ในช่วงค่ำคืนของวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา โดมคอนกรีตขนาดยักษ์ ภายในสนามมวยราชดำเนิน สร้างปรากฏการณ์เสมือนจริง ด้วยเทคโนโลยีแสงสีที่มีความล้ำสมัยทำให้ผู้ชมได้รับประสบการณ์ตื่นตาตื่นใจ ภาพอักขระลวดลายของยันต์ไทย การสักยันต์ตามความเชื่อในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับความศรัทธา มีมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ความคิดสร้างสรรค์จากทีมงานของสนามมวยราชดำเนิน การสักยันต์ถูกนำเสนอ ร้อยเรียงเรื่องราวสอดคล้องไปกับมวยไทย เป็นภาพความยิ่งใหญ่อลังการ ท่ามกลางบรรยากาศที่ดูเข้มขลัง และมีความทรงพลังของมวยไทย ไปกระทบกับความรู้สึกของชาวเขมรจำนวนมาก ในโซเชียลมีเดีย Facebook Fanpage หลายเพจของชาวเขมร ดูเหมือนว่าจะออกอาการปวดแสบปวดร้อนทุรนทุรายกันยกใหญ่ ออกมาดราม่ากับเรื่องของการสักยันต์ยันต์ไทย เคลมว่าเขมรเป็น original ในด้านการสักยันต์พบกับตัวอย่างคอมเมนต์ของการเคลม การอ้างความเป็น original การตั้งคำถามกลับจากคนไทยเกี่ยวกับการสักยันต์จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง เริ่มที่ความคิดเห็นแรกจากชาวเขมรเข้ามาเคลมว่า แนวคิดเขมรสักเขมรเขมรเป็นครูใส่สร้อยลูกปัดเยอะ มีรอยสักเยอะของเราแต่ไม่รู้จักดูแลยังไง กว่าจะได้มาเรียกร้องจากคนอื่น ชาวเขมรคนถัดไปเรียกร้องว่า ลองดูกระทรวงรับมือกับมันอย่างไร หรือมันเงียบอีกครั้ง หรือแค่รอประชาชนชาวเขมรทั่วประเทศกรีดร้องหลังจากตื่นนอน ชาวเขมรคนถัดไปกล่าวว่า ถ้าเป็นของเราทำไมไม่แสดงเหมือนคนอื่นบ้าง รอจนหมดกรีดได้ มุมมองต่อไปพูดอย่างมั่นใจว่าอักษรเขมรก็ยังเป็นอักษรเขมรไม่มีใครแย่งได้ ความคิดเห็นถัดไปบอกว่า ที่คุยกับช่างสักเขาบอกว่าตัวอักษรตรงกลางเป็นเขมรโบราณฟังแล้วตะลึง ชาวเขมรคนถัดไปกล่าวว่า สงสัยจังว่าทำไมของที่เรามีไม่ดูแลไม่แสดง ให้คนเห็นว่าของของเราวัฒนธรรมเขมรของบรรพบุรุษยังไม่แสดงอีกเยอะ โปรดแสดงให้โลกเห็นว่าอะไรเป็นของเขมรบรรพบุรุษของเรา ความคิดเห็นถัดไปเข้ามาเคลมว่าจากอดีตบรรพบุรุษเดียวกันประเทศต่างๆ ปัจจุบันเราไม่ได้แสดงอะไรมากนัก ตอนนี้พวกเขาช่วยเผยแพร่ให้เรา มุมมองถัดไปเข้ามาตำหนิหน่วยงานภาครัฐของเขมรว่าทั้งหมดนี้เป็นผลงานของกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงต่างประเทศ ควรมีมาตรการไม่ใช่นั่งเงียบๆ ถ้าไม่มีความเต็มใจแก้ ควรปล่อยให้คนอื่นยินดีแก้และอธิบายคำแนะนำให้ชาวต่างชาติฟัง คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าเปลี่ยนเป็นอักษรเสียม เพราะอักษรเขมรต้นฉบับ มีคนไทยเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่ารับวัฒนธรรมไทยดูหนังไทยจนคิดว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ ชาวเขมรคนต่อไปเข้ามากล่าวหาว่าเป็นโจรประวัติศาสตร์ทุกอย่างเป็นของเขมรขโมยจากคนอื่น และทำให้มันเป็นของพวกเขา ไม่อายเจ้าของเดิม คนไทยเข้ามาโต้ตอบชาวเขมรว่าอักษรเขมรที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ดัดแปลงมาจากขอมไทย เพราะเขมรอ่านขอมไทยไม่ออก ต่อไปคนไทยตั้งคำถามชาวเขมรว่าลองอ่านยันดูสิว่าอ่านว่าอะไร แต่ชาวเขมรตอบกลับคนไทยแบบมึนๆว่า พระเท่านั้นที่อ่านได้ เพราะภาษาบาลีคือความเครียดไม่ใช่เรื่องตลกนะพี่ชาย คนไทยตอบกลับชาวเขมรอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้ามันคือภาษาเขมรมันต้องอ่านออกมาได้ เช่นภาษาไทยคำว่านโม เห็นไหมมันอ่านได้ว่านโม ไหนลองอ่านยันด้านบนสิ อ่านว่าอะไร ชาวเขมรตอบกลับคนไทยด้วยความมึนต่อไปว่า บางทีอาจเป็นของคุณทำไมคุณถึงถามเรา คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าภาษาไทยใช้อักษรขอมละโวไม่ใช่อักษรอังกอร์เขมร ชาวเขมรใช้วัฒนธรรมไทยกรุงเทพไม่ใช่วัฒนธรรมอังกอร์เขมร มุมมองถัดไปบอกว่าสนามมวยประเทศไทยเก่ากว่าประเทศกัมพูชาอีก คนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าในขณะที่ประเทศไทยคุมกัมพูชา ประเทศไทยให้ชาวเขมรใช้อักษรไทยมานานถึงขั้นคนเขมรคิดว่าตัวเองเป็นคนประดิษฐ์อักษรเอง คอมเมนต์ถัดไปให้ข้อมูลว่าอักษรขอมไทยชัดๆที่พวกเขมรเอาไปปรับใช้เป็นภาษาของตัวเองถ้าให้เขมรอ่านตามรูปแบบเดิมก็อ่านไม่ออก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าออกแบบโดยประเทศไทยสงวนลิขสิทธิ์ มุมมองต่อไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามาจากพุทธศาสนาภาษาบาลีคือภาษาแคว้นมคธที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ในการสั่งสอนประชาชน คนถัดไปกล่าวว่ายันไทยโด่งดังมาก พวกเขมรนี่ก็แปลกไทยทำอะไรดังหน่อยเสนอหน้ามาเคลมทันที ชาวไทยคนต่อไปเขาให้มุมมองว่าถ้าเขมรลองคิดกลับทำไมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนของไทย เพราะเขมรเพิ่งเกิดลอกไทยทุกอย่างทำไมเขมรไม่คิดแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าอักษรขอมไม่ใช่อักษรเขมร เวทีก็ไม่ได้อยู่ในเขมร แล้วเขมรจะเดือดร้อนไปทำไม ความคิดเห็นถัดไปบอกว่าอ่านไม่ออกที่มาของคาถาในยันก็ไม่รู้และบอกต้นฉบับ มีคอมเมนต์ตอบกลับอธิบายเพิ่มเติมความคิดเห็นนี้ว่าเขมรปัจจุบันคือไทยในอดีต ประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นจากการล่าอาณานิคม เพราะประเทศไทยยอมเสียดินแดนบางส่วน คือเขมรในปัจจุบัน คนเขมรเดิมอาศัยอยู่ในป่าลึก ไม่มีเสื้อผ้าทั่วโลกรู้เรื่องนี้ แต่คนเขมรไม่รู้รับความจริงไม่ได้ มุมมองถัดไปพูดเปรียบเทียบว่า อยากได้เป็นของตัวเองจนตัวสั่น เจ้าของแบบไหนอ้างเป็นของตัวเองแต่อ่านไม่ออกสักตัว แต่ดันบอกพวกเสียมขโมย แต่เสียมอ่านออกทุกตัว เปรียบเหมือนซื้อบ้าน ก็ต้องรู้ว่าบ้านของตัวเองเป็นแบบไหนข้อมูลครบ แต่ซื้อบ้านแล้วไม่รู้ข้อมูลของบ้านตัวเองสักอย่าง อ้างเป็นบ้านของตัวเอง เจ้าของแบบไหนอ่านยันไม่ออกสักตัว ต่อไปเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายของคลิปนี้นะครับ ยังคงเป็นของคนไทยเขาบอกว่า มีอะไรดีๆ เด่นๆ ดัง ๆ ก็รีบลงมือทำก่อนไทยสิ ไม่ใช่ไม่ยอมทำแต่พอเห็นเขาทำก็โวยวายบ่นๆในโซเชียลจงลงมือทำก่อนไทย ครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับ กับคอมเมนต์ของคนไทยและเขมร บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ จากกว่า 1,000 คอมเมนต์อยู่ใน Facebook Fanpage ทางด้านกีฬาของชาวเขมร ติดตามอ่านความคิดเห็นทั้งหมดได้จากลิงก์ที่วางไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ จากกรณีการจัดงานเข้าสู่ปีที่ 80 ของสนามมวยเวทีราชดำเนิน เมื่อค่ำคืนของวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา งานก็จัดด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยในเมืองไทย เรื่องเกี่ยวกับมวยไทย รอยสักอักขระลวดลายของยันต์ไทย ที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ในขณะที่มีชาวเขมรจำนวนมาก สร้างกระแสดราม่าออกมาเรียกร้อง กรีดร้องโวยวายตามมาเคลมความเป็น original ไม่รู้จะด้วยอิทธิฤทธิ์ความเข้มขลังของยันต์ไทย ดูเหมือนจะมีอาการปวดแสบปวดร้อน ผสมผสานอยู่ในบางคอมเมนต์ ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการพินิจพิจารณาดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้นฉบับแบบไหน แต่ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรก่อนคนไทย ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยอาหารไทย ครั้งนี้ก็รอยสักอักขระยันต์ไทย ก็พร้อมเพรียงกันเข้ามาเคลม คงจะคล้ายกับหลายกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนั่นแหละครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับประเด็นต่างๆ ในคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ